ขมอสั่น
อันนี้มือซ้ายครับ แต่ยังไม่อนุมัติ
เจอท่านทดสอบแม่
ตอกแท้ครับจาก หนุ่ยเป๋อไซวานครับผม สนใจทักมาได้ครับผม ใต้
ใจเนี่ยไอ้เบอร์ซีว่า
กด อย่าลืมกดนะครับผม กดไลค์ กด Subscribe
มือใช้ว่านหูจักเลย
เพื่อได้ทำคลิปต่อไปมีกำลังใจ
อืม อืม
กด subscribe ให้ด้วยนะครับ รอสับตะไคร้เลย
คำว่าไปลกตะไคร่มากเขาจะซับ
พากันเฮ็ดซื่อครับ แต่บ่เคยไปสั่นจักเที่ย อันนี้ก็ ว่าสิไปอยู่ครับ เดี๋ยวก็ได้หนูมากอะขัวกันกินคือเก่า
ลองเฮ็ดครับเมืองตอนใน YouTube
เบิ่งใน YouTube ครับผม
ลองทำเมือง
ทักสีซ้ำใด แต่พ่อใหญ่นี่ ตอกสามคู่แล้ว ปืนก็สองบอก
เนี่ยไงเมืองปืนนะเมืองปืนนะ
มีเทีย
บ่เบื่น
ไอ้ไปปลดปืนมา
อ่ะปลดปืนมาเบิ่งตัวอย่างกันนะเป็นไง
โอ้ย
สั่งเขามาปืนก็ได้
นั่นเข้ามา
ปืนสั่งครับผม
ติดกล้องติดกล้องติดกล้อง
ติดกล้อง
ไหนล่ะโอ้ เอาเอาเอาคันลักของตัวนี้ ติดกล้องติดกล้อง ไก่ของแท้ครับไก่ของแท้
เอ่อมือขวา มือขวาให้เล่นอาวีไปก่อนมือขวา อันนี้ของแท้ครับผม เดี๋ยวให้เบิ่งไกลครับ สั่งเขาว่าครับกำลังสั่งเมมติด โอเคครับผม อันนี้มือขวาครับเล่นอาวีผ่อนคลายไปก่อนครับ
อืม เดี๋ยวนามีไปเล่นมั้
อืออืออือ้
โอ
โอเคครับ
บอกว่า
เดี๋ยวอัน ต่อเขาสิบอกดอกว่าจักอันจักอันวิธีการมัดเดียว คอยติดต่อกันอีกที่หนึ่ง บุย